กีฬาเราใส่ด้วยนะครับนักกีฬาครับถอดเสื้อก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายป้ายตรงป้ายก่อนนะคะ
ตอนนี้พามาชมการแข่งขันกีฬามหาสนุก กีฬาฟุตบอลชายหญิงผสมนะคะ ฝ่ายละ 10 คน เป็นชาย 4 หญิง 6 นะคะ ตอนนี้นักกีฬาก็ลงสนาม
สีเขียวเตรียมเปลี่ยนตัวตลอดเวลานะคะเตรียมเปลี่ยนตัวตลอดเวลา
เป็นการแข่งขันกีฬามหาสนุกเพื่อสร้างสุขภาพของคปสอพลสวรรค์นะคะ บุคลากรสาธารณสุข ทุกท่านนะคะ ร่วมกิจกรรมในวันนี้
เฉยๆแต่ถ้าเล่นตัวสำรองโอ้ยตัวสำรอง ยิงชมพูที่ลงเงินเป็นตัวสำรอง สีเขียวไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่า
นักกีฬาครบแล้วเราจะเริ่ม ทำการแข่งขันนะคะเป็นกันด้วยความสามัคคีนะคะวันนี้ เบาๆเบาๆ เอาค่ะต่อไปจะเป็นการแข่งขันนะคะฟุตบอลสามัคคีนะคะระหว่างสีเขียวกับสีชมพู ใครจะเชียร์สีชมพูเลยค่ะ สีชมพูนะคะถ้ายิงฝั่งสีเขียวไม่เข้านะคะสามารถยิงฝั่งตัวเองได้เลยนะถ้ายิงฝั่งสีเขียวยากนะคะสามารถยิงฝั่งสีชมพูตัวเองได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะยิงเส้นครึ่งประตูแต่ไม่เข้านะคะเนื่องจากพี่จุ๊บและ สองคืนนะคะ สีตัวเองสีตัวเองสีตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะเซรามูนพี่เก๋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 โอ้โหเซรามูนแต่เซรามูนรีบไม่ทันนะคะ ที่ยิงสามารถสวนพวกเขาได้นะคะ โอ้โห เร็วๆยิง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 เลย ไปค่ะไปแล้วตอนนี้สีเขียวลำเลียงลูกไปนะคะ ลำเลียงไป โอ้โห สนามฝั่งสีชมพูได้ทุ่มนะคะสีชมพูค่ะให้กรรมการไม่ขึ้นเองนะคะ ตามคาถาแล้ว
เซฟไม่ได้ เฮ้ยสีเขียวมีใครเหนื่อยครับมีใครเหนื่อยไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
สำหรับนักกีฬาทุกท่านนะครับ ใครไหวก็เตะต่อไปถ้าใครไม่
เขาเรียบ
สีเขียว
รอด
ครับสีเขียวครับวิ่งลงมาสีเขียววิ่งลงมาเลยหัวหน้าจะเป็นยาวเลย
จังหวะนี้รอดเลย super save จริงๆนะคะ
เซฟไม่ได้นะครับเซฟไม่ได้สีชมพูได้บอลอยู่ครับสีชมพูได้บอลสีชมพูได้บอล
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
สีชมพูได้บอล
ยังไม่ออกนะคะลูกยังไม่ออกลูกยังไม่ออก ไป
หัวหน้ายืนขึ้นเองครับหัวหน้ายืนขึ้นเอง
ประตูมันแน่นแล้วนะคะ
สีเขียวตอนนี้ไม่มีประ
เป็นการประการที่ได้เกี่ยวมาครับเตะได้เยอะถึงประตูครับ ลูกนี้ป้อง
นะคะจังหวะนี้มัน3-4นะคะท่านผอว่ายังไงคะ2,000
โอ้โห
และตอนนี้
นะครับ หลายท่านก็เตรียมที่จะ จัดเต็มนะการแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงบ้าง ประตูจับลูกได้ครับ ทำไมประตูถึงจับลูกได้เพราะว่าเป็นอภิสิทธิ์ของประตู 1-2ไม่น่าจะผ่านนะครับ โอ้โห ไม่ผ่านครับ